And I can't wait so we can break apart the
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม PES สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็วันนี้ครับผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการเปลี่ยนรหัสล่าสุดของ KONAMI นะครับที่ได้มีการอัปเดตมานะครับผม อย่างแรกนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า My KONAMI นะครับผม แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ คือ KONAMI ได้มีการอัปเดตการเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ หลายคนก็ทำไม่ได้นะครับ กดมาที่ Login นะครับ แล้วก็ใส่ password ของเราไปนะครับผม สักครู่นะครับ อ่าพอใส่แล้วก็เลือกไอตัวที่มันเหมือนกันนะครับ โอเคครับ พอเข้ามานะครับผมมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ มันจะมีคำว่าอัปเดตนะครับ ก็อัปเดตก็ได้หรือไม่อัปเดตก็ได้นะครับ กดมาตรงคำว่า next time ครับ next time อ่านี่ แล้วก็มาที่ view edit นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้อันแรกนะครับ ก็คือการเปลี่ยนรหัสนะครับ อืม มันก็จะมาหน้านี้นะครับผม ก็ให้เรานะครับ นี่ดูข้างบนนะครับ กดไปที่คำว่าเมนูครับ เมนูนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยครับ ความปลอดภัยนะครับ นี่มันก็จะมีคำว่ารหัสผ่านนะครับ ให้เรากดไป แล้วก็ใส่รหัสผ่านปัจจุบันของเราไปนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ อ่าโอเค ผมขอเปิดก่อนนะครับ นี่แค่นี้ครับ มันก็จะเสร็จสิ้นนะครับผมก็ทำได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการยืนยันแบบสองขั้นตอนนะครับผมมันเฟซนะฮะ ก็ ที พี นะวันนี้ผมจะไม่ทำนะผมโอเคครับก็คลิปนี้นะครับก็มานี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ตามกด subscribe ด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับ สวัสดี